นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะตา กุจจะปุตตานัง อนุญญาตานิเตวัสสะ ทุตังคานิสยะทีถัง ปังสุกูลิกังขัง เอกาสะนิกังขัง ปัตตะ ปิณฑปาติสังฆังจตุปิจฉา ภัตติกังขัง อารัญญิกังขัง รุกขมูลิกังขัง อัพพโภคาลิกัง คังโสสานิกังขัง พยาสันตะติกังขัง เนชัชชิกังขังติ ณ บัดนี้จะได้แสดงชี้แจงพระธรรมกำสอนขององค์บวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เปื้อไว้ประดับสติปัญญา เมื่อได้ปากั๋นมาอนุโมทนาทำบุญทอดผ้าป่าในวันนี้ โดยปกติศรัทธาสาธุชนมักจะได้ฮู้กำว่าทอดผ้าป่าจ๋นชินหู แต่บ่ค่อยฮู้ว่าประวัติความเป๋นมาเป๋นจาใด ทั่วๆ ไปมักจะได้ยินเพียงกำบาลีกล่าวถวายเต้าอั้น ก๋านถวายผ้าป่าพระสงฆ์ ถือเป๋นผ้าปังสุกุลเป๋นวัตรเพื่อกำจัดเสียยังกิเลสมลทิน ความมักมากในจีวร ซึ่งจะได้อธิบายธุดงควัตรและอานิสงส์แห่งก๋านถวายผ้าปังสุกุลต่อไป ธุดงควัตรมี 13 ประเภทด้วยกั๋น คือ นึ่ง ก๋านถือผ้าปังสุกุลเป๋นวัตร สอง ถือผ้าไตรจีวรเป๋นวัตร สาม บิณฑบาตเป๋นวัตร สี่ ถือเที่ยวบิณฑบาตไปต๋ามลำดับเป๋นวัตร ห้า ถือนั่งฉันอาสนะเดียวเป๋นวัตร หก ถือก๋านฉันเฉพาะในบาตรเป๋นวัตร เจ็ด ถือก๋านอยู่ป่าเป๋นวัตร แปด ถือก๋านอยู่โคนต้นไม้เป๋นวัตร เก้า ถือห้ามภัตตะอันนำถวายในภายหลังเป๋นวัตร 10 คือก๋านอยู่ในตี้แจ้งเป๋นวัตร 11 คือถืออยู่ในป่าจ๊าเป๋นวัตร 12 คือถืออยู่ในอาสนะเสนาสนะตี้ต้านจัดไว้เป๋นวัตร 13 คือถือก๋านนั่งเป๋นวัตรดังกล่าวมานี้ แต่พระธุดงค์ต้านก็ถือประพฤติหย่อนกว่ากั๋น เหตุนั้นจึงแบ่งประเภทไว้สามอย่าง อย่างเคร่ง ก๋าง เพลา ขอยกตั๋วอย่างเพียงว่าปังสุกุลลิกังคะถือเป๋นผ้าปังสุกุลเป๋นวัตรข้อตี้นึ่ง เพราะว่าเป๋นมูลเหตุต้นแห่งก๋านถวายผ้าป่า ผ้าปังสุกุลจีวรจ๋นบัดนี้ พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตหื้อภิกษุผู้ถือผ้าปังสุกุลิกังคะนะเป๋นอย่างเคร่งครัด แสวงหาผ้าปังสุกุล ผ้าตกต๋ามปื๊นดิน ก๋องขยะ หรือว่าผ้าเขาเอาห่อศพ ซากศพในป่าจ๊า หื้อเอามาเย็บติดกั๋นเป๋นผ้าผืนนุ่งห่ม อย่างก๋างเก็บเอาผ้าของบุคคลผู้อยากกระทำบุญเอามาทิ้งไว้ ปาดไว้ตี้กิ่งไม้ บ่ได้เจาะจงภิกษุรูปใดรูปนึ่ง ผู้ถืออย่างหย่อนย่อมเก็บเอาผ้าตี้เขาทอดผ้าป่าหรือว่าทอดไว้ตี้คับแคบเป๋นตี้เขาเจาะจงเหมือนผ้าป่าตี้นำมาถวายทอดเฉพาะหน้าภิกษุ ผู้ปฏิบัติปังสุกุลิกังคะนี้ย่อมได้ฮับอานิสงส์มาก จะเห็นได้ว่าพระสงฆ์ในครั้งพุทธกาลแสวงหาผ้าจีวรมานุ่งห่มนั้นแสนลำบาก ต้องเย็บย้อมคนเดียว จึงได้ไปเก็บเอาผ้าขาวทั้งเก่าและเปรอะเปื้อนตี้เขาทอดทิ้งไว้ในป่ารก จึงได้นามว่าทอดผ้าป่าตราบจนถึงปัจจุบัน สมัยนี้บ้านเมืองเจริญขึ้น การถวายผ้าป่าก็เปลี่ยนไปต๋ามวัตถุตานท่านก็ปาณีตดีขึ้น หากิ่งไม้มาปักห้อยเป๋นบริขารผ้าปังสุกุล นิยมทอดต๋ามวัด การถวายผ้าป่ามีอานิสงส์มากมาย จักได้สมบัติสามประก๋านคือ มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ท่องเที่ยวอยู่ในสงสารวัฏ สังสารวัฏ วัฏสงสาร ด้วยอำนาจบุญกุศล เกิดในภพใดก็จะมีทรัพย์สมบัติมาก เป็นผู้หญิงก็จักมีเครื่องประดับแก้วแหวนเงินทอง เช่นว่านางวิสาขา นางจุลสุภัทธา สมัยพระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่ ในสมัยดึกดำบรรพ์นั้น พระเจ้านันทราชท้าวเธอเป็นกุกุมพีอาศัยอยู่เมืองพาราณสี ได้เข้าป่าเพื่อไปตัดไม้ ได้หันใส่ยังพระปัจเจกพุทธองค์นึ่ง ฉีกผ้าเย็บจีวรอยู่เชิงเขา ผ้านั้นมีบ่นักปอ จึงได้ปิติโสมนัสได้เอาผ้าปันเอวอยู่เข้าไปถวาย ครั้นแล้วพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นก็เอาประกอบเป็นอนุวาตจีวรจนสำเร็จบริบูรณ์ กุกุมพีตายไปในชาตินั้นจึงได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เสวยทิพย์สมบัติ จุติจากสวรรค์มาเกิดเมืองมนุษย์ เกิดเป็นลูกชายมหาอำมาตย์ มั่งมีด้วยทรัพย์สมบัตินานับประการ ครั้นในศาสนาของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าโคดมได้มาบังเกิด เป็นพระมหากัสสปะผู้เลิศทางทรงผ้าปังสุกุลเป็นวัตร ดังได้พรรณนามาด้วยการประกาศนี้ ขอสาธุชนพุทธบริษัทตังหลายที่ได้มาร่วมบำเพ็ญบุญกุศลในการทอดผ้าป่า ได้ทั้งบุญ ได้ทั้งกุศล ความฮู้และความเข้าใจ๋ในพระพุทธศาสนาสืบต่อไป ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงฮักษาคุ้มครองหื้อมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ทุกทิวาราตรีเทอญ ดังจักแสดงมาด้วยประการฉะนี้